สวัสดีครับ ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปนะครับ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมาชมเกสร สละตัวผู้กันนะครับ มาชมครับว่า สละเกสรตัวผู้ของเขาจะเป็นอย่างไรครับ มาชมครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็ หาชมยากนะครับ สีเขาชมพูสดใสสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเกสรตัวผู้ของ ต้นสละนะครับ นี่ครับ ก็ ต้องเอามาเก็บไว้นะครับ เมื่อถึงเวลาที่ ดอกตัวผู้เขา เจริญวัยพร้อมที่จะผสมเกสรก็ จะใช้เกสรตัวผู้นี่แหละครับ ไปหั่นฝอยให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ ใส่ถุงพลาสติก พาไปผสมให้กับเกสรตัวเมียนะครับ ก็ หายากอยู่นะครับ เกสรตัวผู้นะครับ หายากมากๆครับ ก็ถ้าไม่มีเกสรตัวผู้ ดอก เกสรตัวเมียก็จะ ไม่ติดลูกนะครับ หรือว่าติดแต่ก็จะรีบนะครับ นี่เป็น ดอก เกสรของตัวผู้นะครับ ก็เตรียมการเก็บเอาไว้นะครับ วิธีเก็บก็ ใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ มัดเอาไว้นะครับ ปิดให้แน่นแล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นนะครับ แช่เย็นเอาไว้นะครับ ตอนที่จะนำมาทำการผสมกับเกสรตัวเมียก็ หั่นให้ละเอียดนะครับ หั่นให้ละเอียด ตอนใช้ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ หั่นให้ละเอียดใช้ไม่เยอะ ก็หนึ่งดอกก็ ผสมได้เยอะอยู่นะครับ ก็วิธีการ ผสมเกสรก็เดี๋ยวคลิปหน้า ลุงบุญจะ ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ก็ มาวันนี้พาเพื่อนๆมาชม เกสรตัวผู้ของสละกันก่อนนะครับ ก็เป็นพันธุ์ เกสรตัวผู้ ของพันธุ์สุมาลีนะครับ ก็จะไปผสมกับ ต้น ตัวเมียนะครับ ที่มีเกสรตัวเมีย ของพันธุ์สุมาลีนะครับ รสชาติก็ หอมหวานนะครับ นี่ครับเป็นการเตรียมการในการ ผสมในฤดูที่ ดอกเกสรตัวเมียของ ต้นของเขาเริ่มบานออกมานะครับเราก็จะใช้เกสร ตัวผู้นี้ไปผสมนะครับ ครับหลังจากการ ผสมแล้วนะครับ ก็ จะทำการจดบันทึกเอาไว้นะครับที่ ต้นตัวเมียนะครับว่าช่อไหนเราได้ทำการผสม ช่อไหนยังไม่ผ่านการผสมนะครับ และเมื่อผสมแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องใช้เวลา ในการ เก็บเกี่ยวก็ต้อง ใช้เวลาถึง8 เดือนนะครับ จึงจะทำการเก็บเกี่ยวลูกเขาจะสุกขึ้นมานะครับ นี่ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม เกสร ตัวผู้ ซึ่งเตรียมเอาไว้ สำหรับการผสมเกสรตัวเมียนะครับเพื่อการเจริญพันธุ์ต่อไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาชม เกสรตัวผู้ของ ต้น ผลไม้ชนิดหนึ่งที่ ทุกท่านได้พบกัน ในท้องตลาดนะครับ นั่นก็คือสละนะครับเป็นดอกเกสร สละตัวผู้นะครับ พันธุ์สุมาลีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีชัยมีความสุขกันนะครับ อย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ